สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ ต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้ว ที่มีหลายคอมเมนต์ได้บอกประมาณว่าโปเกมอนก็เหมือนกับสัตว์ในโลกความจริง ถ้าสัตว์จากในโลกความจริงตัวไหนกินได้ และเป็นต้นแบบของโปเกมอนตัวนั้น มันก็น่าจะกินได้เช่นกัน ซึ่งพวกเราเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่มีใครเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่าถ้าโปเกมอนเปรียบเสมือนสัตว์ในโลกความจริง แล้วในโลกของโปเกมอนจะมีสัตว์จากในโลกความจริงอยู่หรือเปล่า พวกเรา Watchin What ก็เกิดสงสัยในเรื่องนี้และได้ไปรวบรวมข้อมูลมาให้ทุกท่านกันในคลิปนี้ เพื่อให้หายสงสัยกันไปเลยว่าจะมีสัตว์จริงๆในโลกของโปเกมอนบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างข้อมูลที่น่าสนใจขึ้นมานะครับยังมีข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์จริงนอกเหนือจากนี้อีกพอสมควร ถ้าใครนึกข้อมูลอะไรออกก็พิมพ์เสริมให้เราได้นะครับถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วยและถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราจะเริ่มด้วยข้อมูลจากในโปเกเด็กซ์ของโปเกมอนกันก่อนนะครับและตัวแรกก็คือเจ้าพืชยึกยือแห่งเจนที่1มาดาซึโบมิเจ้าโปเกมอนดอกไม้ตัวนี้ชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศร้อนชื้นมันสามารถจับเหยื่อได้อย่างรวดเร็วด้วยเถาวัลย์ของมัน ซึ่งเหยื่อที่มันจับมานอกจากจะเป็นโปเกมอนด้วยกันแล้ว มันยังใช้จับแมลงเพื่อมากินเป็นอาหารอีกด้วย ก็นั่นล่ะฮะท่านผู้ชมแมลงที่ว่านี้ไม่ใช่โปเกมอนแต่อย่างใด เพราะมันหมายถึงแมลงทั่วไปจากในโลกความจริงของเรานั่นแหละครับ ข้อมูลต่อมาจะยังคงเป็นโปเกมอนพืชนะครับ โดยเจ้าโปเกมอนดักจับแมลงวันตัวนี้ มันมีชื่อว่าอุซุบอทพัฒนาร่างมาจากอุซุด้งและมีร่างแรกคือมาดาซึโบมิเจ้าตัวเมื่อกี้ และในข้อมูลได้บอกว่าในปากของอุซุบอทจะมีของเหลวคล้ายน้ำหวานเป็นกรดละลายได้ทุกสิ่งแถมยังมีกลิ่นหอมหวนชวนดมอีกด้วย มันจึงใช้กลิ่นหอมเพื่อล่อเหยื่อให้มาติดกับ เช่นแมลงและสัตว์ขนาดใหญ่ ใช่ครับ ก็ตามที่ได้ยินนั่นแหละครับ แมลงและสัตว์ขนาดใหญ่ จากร่างแรกกินแค่แมลงทั่วไป พอมาร่าง 3 สามารถดักจับสัตว์ขนาดใหญ่กินได้ด้วย ซึ่งความหมายของคำว่าแมลงและสัตว์ขนาดใหญ่ จากในข้อมูลไม่ได้หมายถึงโปเกมอนนะครับ เพราะมันก็คือแมลงและสัตว์จากในโลกความจริงของเรานั่นเอง โดยเจ้าอุซุบอทที่ต้นแบบมาจากในแพนทิสหรือก็คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ซึ่งพืชชนิดนี้จะกินสัตว์เป็นอาหารด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าในโลกโปเกมอนเจ้าอุซุบอทจะกินสัตว์เป็นอาหารเช่นกัน สำรวจป่าดูมอนพืชมา 2 ตัว ต่อไปเราจะพาทุกท่านลงน้ำเพราะฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา และเมื่อเราดำน้ำลงไปไม่ต้องลึกมาก ก็จะได้เจอกับลวดลายสวยงามตามร่างกาย เฮ้ยนั่นมันแททูเจ้าโปเกมอนตัวนี้คือทัตทูโปเกมอนม้าน้ำแห่งเจนที่1ซึ่งชนิดหรือหมวดหมู่ของมันก็คือโปเกมอนมังกร ใช่ครับ มังกรนี่แหละครับ ไม่ใช่แค่คุณที่งง ผมเองก็งงว่ามันเป็นโปเกมอนมังกรได้ยังไง ทั้งที่ก็มีแค่ธาตุน้ำแถมมีลักษณะเป็นม้าน้ำเด่นชัดขนาดนั้น แทนที่จะเป็นโปเกมอนม้าน้ำน่าจะดีกว่า แต่ก็ช่างเถอะครับ ไปดูข้อมูลของมันกัน โดยเจ้าทัตทูมักจะทำรังอยู่ใต้ร่มเงาของปะการัง ถ้ามันพบเจอภัยอันตราย ก็จะพ่นหมึกดำใส่แล้วหนีทันที ซึ่งอาหารของเจ้าพวกทัตทูก็คือแมลงที่อยู่ใต้น้ำในทะเล ได้ยินแบบนี้ หลายคนอาจจะคิดในใจว่าแมลงอีกแล้ว แต่ได้สังเกตคำบางคำที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ไหมครับ ถ้าฟังไม่ชัดหรือฟังไม่ทัน ผมก็จะแอบบอกให้ว่าปะการังนั่นเอง ซึ่งปะการังหรือว่าการังเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเล จัดเป็นพวกดอกไม้ทะเล ถึงจะดูเหมือนว่ามันไม่มีชีวิต แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งทัตทูนอกจากจะอาศัยร่มเงาของปะการังในการทำรังแล้ว เวลาที่มีกระแสน้ำแรงๆซัดเข้ามา มันก็จะเกาะปะการัง เพื่อไม่ให้ตัวมันปลิวไปตามกระแสน้ำได้ และต่อไปจะเป็นข้อมูลลับๆเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในเกมนะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตสิ่งรอบตัวที่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลักของเกม หรือประโยคสนทนาที่อาจจะมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวบอกได้ว่ามีสัตว์จากในโลกจริงอยู่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขอเริ่มกันที่ภูมิภาคคันโต ยุคของโปเกมอน Red Blue Green Yellow ณเมืองเวอร์มิเลียนซิตี้หรือเมืองคุจิบะ จะมีเรือที่จอดเทียบท่าอยู่ทางทิศใต้ของเมือง ซึ่งก็คือเรือเซนต์แอนโดยจะมีกะลาสีเรือคนหนึ่งบนเรือได้บอกกับเราว่า ในบางครั้งก็จะมีแมงกระพรุนถูกน้ำซัดเข้ามาติดอยู่บนเรือ ใช่ครับ jellyfish ที่แปลว่าแมงกระพรุนนี่แหละครับ คงไม่ใช่โปเกมอนตัวไหนแน่นอน เพราะไม่มีตัวที่ชื่อ jellyfish เลยสักตัวเดียว หรือจะมีคล้ายๆหน่อยก็เจ้าบูรุนเกลกับพูรูริวนี่แหละครับ แต่พวกมันก็ไม่ได้ชื่อ jellyfish อยู่ดีแถมในโปเกมอนยุคนั้น เจ้าสองตัวนี้ก็ยังไม่ปรากฏออกมาเลยด้วย นี่จึงเป็นสัตว์จากโลกจริงอีกตัว ที่ถูกกล่าวถึงจากในโลกของโปเกมอน เราได้ข้อมูลเรื่องแมงกระพรุนไปแล้ว แต่เรายังไม่ลงจากเรือเซนแอนนะครับ ก็เหมือนว่าจะหิวขึ้นมาหน่อย เลยจะขอแอบย่องเข้าครัวไปหาอะไรกิน แล้วก็จะได้พบกับเชฟผ้าพันคอแดงเป็นแกงพะแนง ซึ่งเขาได้พูดถึงอาหารหลายอย่าง มีทั้งปลาไหล บาร์บีคิว สลัด ปลาแซลมอน และสเต็กเนื้อ เห็นไหมล่ะครับ แต่ละอย่างก็ไม่ใช่โปเกมอนเลย เมื่อเขาพูดมาแบบนี้ ก็อาจจะมีสัตว์พวกนี้ปะปนอยู่ในโลกของโปเกมอนด้วยก็เป็นได้ และเมื่อเราป่วนเรือเซนแอนมาพอสมควรแล้ว คราวนี้เราลงจากเรือมาดูการโจมตีของโปเกมอนกันบ้าง ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นมอนแห่ง gen ที่ 4 และมันก็คือบีเคนโดยมันจะมีท่าโจมตีเฉพาะตัวหรือ Signature Move ที่น่าสนใจอยู่ 3 ท่าด้วยกัน ท่าแรกก็คือ Attack Order จะเรียกพวกแมลงที่อยู่ใต้ลำตัวของมันออกมาโจมตีศัตรู มีโอกาสโจมตีติด Critical ได้ง่าย ท่าที่ 2 Defense Order จะเรียกพวกแมลงที่อยู่ใต้ลำตัวของมันออกมาเป็นโล่ป้องกัน จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันทั้งกายภาพและเวท และท่าสุดท้าย Heal Order จะเรียกพวกแมลงที่อยู่ใต้ลำตัวของมันออกมาช่วยรักษาทำให้ฟื้นฟูเลือดได้ครึ่งหนึ่งของเลือดทั้งหมด ซึ่งแมลงที่อยู่ใต้ลำตัวของมัน ข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่าเป็นด้วง บางที่ก็บอกว่าเป็นผึ้ง แต่เราดูแล้วคล้ายผึ้งแถมบีเควนก็เป็นราชินีผึ้ง เอาเป็นว่าถือว่าเป็นผึ้งก็แล้วกัน แต่ไม่ใช่ผึ้งมาหรือผึ้งไปนะครับผึ้งตัวเหลืองต่อยหนักที่เป็นแมลงจากในโลกความจริงนี่แหละครับ มันได้ไปโผล่ในท่าโจมตีของบีเควนให้เราได้เห็นกันเต็มๆตา หรือถ้าเราไม่ทันได้สังเกต แค่มองผ่านๆก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าได้มีแมลงจากในโลกจริงโผล่มาในโลกของโปเกมอนด้วย และสำหรับข้อมูลจากในเกมอย่างสุดท้าย ที่เราจะยกตัวอย่างมาให้ชมกัน เมื่อโปเกมอนถูกทำให้สับสนมึนงง เราก็จะเห็นนกสีเหลืองหรือเป็ดสีเหลือง ไม่ก็ลูกเจี๊ยบสีเหลืองแล้วแต่จะมอง วนเวียนอยู่รอบๆโปเกมอนที่สับสน ไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดหรือลูกเจี๊ยบต่างก็เป็นสัตว์จากในโลกความจริงเราทั้งนั้น และก็จะมีฉากจากในอนิเมะบางฉากที่ใช้เจ้าอาชาโมวิ่งวนเวียนรอบๆโปเกมอนที่สับสนแทนการใช้นกสีเหลือง อย่างเช่นในฉากที่เจ้าพจมะกำลังวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมเหมือนจะเก็บทรงไม่อยู่ทำไมมันมึนอย่างนี้โดนไป 2-3 ทีก็จะประมาณนี้นี่แหละครับสำหรับข้อมูลสัตว์จากในโลกจริงที่โผล่มาในโลกโปเกมอนจากในเกม และต่อไปจะเป็นข้อมูลจากในอนิเมะนะครับซึ่งเราคิดว่าข้อมูลในส่วนนี้ถือว่าชัดมากที่สุดเพราะมันก็มีมาให้เราเห็นแบบเต็มๆตาอยู่เรื่อยๆแค่เราเอะใจขึ้นมาหน่อยนึงก็จะรู้ได้เลยว่ามีสัตว์จากในโลกจริงปะปนอยู่ในโลกของโปเกมอนด้วย แล้วเราจะขอเปิดหัวข้อมูลสัตว์จากในอนิเมะด้วยอนิเมะตอนแรกเลยนะครับซึ่งก็คือซีรีส์โปเกมอน Original Series ตอนโปเกมอน I Choose You จากในตอนนี้ถ้าเราสังเกต ดีๆเราจะเห็นเจ้าป๊อปโปกำลังกินหนอนหรือไม่ก็ไส้วันไส้ปีไส้เดือนนี่แหละครับโดยจะมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆแน่นอนว่าก็คงไม่ใช่โปเกมอนอยู่แล้วต่อมาขยับไปที่ EP ที่ 4 ตอน Challenge of the Samurai ในตอนนี้คาซึมิกำลังกรีดร้องเพราะกลัวแมลงและเธอก็ได้พูดว่ามูชิในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าแมลงแล้วซาโตชิก็ได้เล่นมุกคำโดยถามว่าอุชิในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าวัวแล้วซาโตชิก็ใส่ชุดวัวมาตบมุกก็วัวนี่แหละครับชุดวัวสีขาวดำโปเกมอนไม่มีแบบนี้หรอกครับจะมีคล้ายหน่อยก็เจ้ามิวแทงแต่มันก็เป็นสีชมพูและโผล่มาใน gen ที่ 2 ชุดวัวสีขาวดำจึงไม่มีทางที่จะมีต้นแบบมาจากโปเกมอนอย่างแน่นอนขยับมาอีกหน่อยใน EP ที่ 7 ตอน The Water Flowers of Cerulean City จากในตอนนี้ซาโตชิจะรีบมาท้าสู้กับผู้นำยิมแห่งเมืองฮานาดะแต่ว่าคาซึมิไม่อยากให้มาจึงขอแยกตัวไปก่อนเพราะเธอยังไม่อยากกลับมาเจอพี่ๆของเธอที่ฮานาดะยิมและเมื่อซาโตชิได้มาถึงยิมแห่งนี้เขาก็จะได้เห็นปลาจากในโลกความจริงอยู่ในตู้ปลาหรืออควาเรียมของฮานาดะยิมนี่ก็เป็นอีกฉากที่ถือว่าชัดมากๆเลยล่ะครับจากนั้นข้ามไป 10 ตอนใน EP ที่ 17 ตอน Island of the Giant Pokemon จากในตอนนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะไม่เห็นใช่ครับไม่เห็นแน่นอนครับเพราะมันไม่โผล่มาให้เราเห็นระหว่างตอนเลยแต่จะโผล่มาในช่วงขั้นตอน Who's That Pokemon หรือถ้าเป็นแบบภาคไทยเราก็จะได้ยินว่าใครเอ่ยแล้วก็จะตอบว่ายาดงในตอนฉากเฉลยว่าคือโปเกมอนอะไรนี่แหละครับเราก็จะได้เห็นปลาจากในโลกความจริงกัดหางของยาดงอยู่ซึ่งก็ไม่มีโปเกมอนตัวไหนหน้าตาแบบนี้หรอกครับหางยาดงอาจจะอร่อยจนปลาทนไม่ไหวต้องลองมางับชิมดูก็เป็นได้หรือถ้าใครสนใจรายละเอียดของหางยาดงก็ไปย้อนดูในคลิปคนกินม่อนก่อนหน้านี้ของเราได้มาต่อกันที่ EP ที่ 20 ตอน The Ghost of Maiden Peak ในฉากที่ซาโตชิและพวกแก๊งร็อกเก็ตกำลังพยายามต่อสู้กับ Ghost มุซาชิก็ได้เรียกอาโบของเธอออกมาต่อสู้และเราขอเสริมนิดนึงนะครับชื่อภาษาอังกฤษของอาโบก็คือ Ekans สะกดด้วย E K A N S และถ้าสลับตัวอักษรจากหลังมาหน้าก็จะเป็น S N A K E อ่านว่า snake ที่แปลว่างูนั่นเองมาต่อกันที่ฉากของอาโบกันดีกว่าครับเมื่อมันได้ออกมาต่อสู้กับ Ghost เจ้า Ghost ก็ได้แปลงร่างเป็นพังพรเพื่อมาขู่อาโบซึ่งในโลกความจริงพังพรกับงูก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมายาวนานโดยอ้างอิงจากตำนานของไทยนั่นเองจากนั้นเราขอข้ามไป 3 ตอนมาถึง EP ที่ 23 ตอน The Tower of Terror ในตอนนี้ซาโตชิได้มาหาจับโปเกมอนผีเพื่อไปใช้สู้กับนัตสึเมะผู้นำยิมประเภทพลังจิตสุดแข็งแกร่งที่ซาโตชิได้พ่ายแพ้มายับเยินเนื่องจากว่าโปเกมอนพลังจิตแพ้ทางโปเกมอนผีทำให้ซาโตชิต้องมาหาจับโปเกมอนผีเพื่อไปแก้มือแล้วก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งเราจะได้เห็นห้องที่เต็มไปด้วยของเล่นของเจ้าพวก Ghost และร่างสายพัฒนาของมันซึ่งก็จะมีของเล่นที่มีต้นแบบมาจากสัตว์แห่งโลกความจริงอย่างเช่นม้าหมุนหรือเก้าอี้โยกยีราฟเป็นต้นคราวนี้จะเป็น EP ที่ 58 ตอน Riddle Me This พวกซาโตชิได้เดินทางมาถึงเกาะซินาบาไอแลนด์หรือเกาะกูเรนเพื่อที่จะท้าสู้กับคาซึระยิมลีเดอร์ธาตุไฟเมื่อพวกเขาได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเราก็จะได้เห็นรูปภาพของเสือแห่งโลกความจริงอยู่ด้านหลังฉากแน่นอนว่าไม่มีโปเกมอนที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วต่อไปจะเป็น EP ที่ 70 ตอน OS ยังเมียวโดยในตอนนี้จะเล่าถึงอดีตของเนียสแห่งแก๊งร็อกเก็ตในตอนที่มันยังเป็นลูกแมวเหมียวมันอยู่โดยลำพังเป็นแมวจรจัดและในขณะที่มันกำลังหาอาหารอยู่นั้นมันก็ได้ไปเจอกับเศษซากก้างปลาซึ่งแมวจากในโลกจริงก็น่าจะชอบอาหารจำพวกปลาแต่จะให้แมวตัวเล็กๆในวัยเด็กอย่างเจ้าเนี้ยไปหาท้าสู้กับม่อนปลาเพื่อล่ามากินก็คงไม่ไหวเขาจึงต้องให้มีปลาจากในโลกความจริงโผล่มาด้วยก็เป็นได้จากนั้นเราขอข้ามยาวๆไปที่ EP ที่ 163 ตอน Fossil Foods เมื่อซาโตชิและเพื่อนๆมาถึงพื้นที่ที่ทำการขุดและวิจัยฟอสซิลพวกเขาได้พบกับดร.ออคิดและดร.ก็ได้พาพวกเขาเดินดูรอบๆแล้วเราก็จะได้เห็นรูปแกะสลักของคาบูท็อปที่กำลังล่าปลาอยู่นั่นเองก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับปลาจากในโลกจริงตัวเบ้อเริ่มขนาดนี้ก็แอบมีให้เราเห็นจากในอนิเมะด้วยเหมือนกันพูดมาตั้งนานยังคงอยู่ในภาคแรก Pokemon Original Series สำหรับภาคแรกนี้สัตว์จากโลกจริงถือว่าโผล่มาให้เราเห็นเยอะพอสมควรแต่คราวนี้เราจะข้ามมาที่ภาค Sun and Moon กันบ้างครับโดยใน EP ที่ 38 ตอน Mimikyu Unmasked โดยเจ้ามิมิคิวโปเกมอนปลอมตัวที่ห่วงใบหน้าของมันมากมันจะไม่ยอมให้ใครได้เห็นใบหน้าของมันเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามจนถึงขนาดว่ามีข้อมูลหนึ่งที่ได้บอกเอาไว้ว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้แอบเปิดดูใต้ผ้าของมิมิคิวและเขาคนนั้นก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคลึกลับในเวลาต่อมาค่อนข้างหลอนเลยล่ะครับสำหรับเจ้ามิมิคิวตัวนี้หรือถ้าใครสนใจเรื่องหลอนอื่นๆเรามีคลิปสถานที่หลอนๆแนะนำด้วยนะครับรับรองว่าหลอนจนขนนิ้วนางเท้าข้างซ้ายต้องลุกเกลียวแน่นอนกลับมาที่อนิเมะตอนนี้กันดีกว่าครับซึ่งก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เจ้ามิมิคิวไม่อยากให้คนได้เห็นใบหน้ามันจึงได้เอาถังใส่น้ำมาครอบไว้แทนผ้าของมันและรอบๆถังก็จะมีปลาดาวและเปลือกหอยติดอยู่ซึ่งดูๆแล้วยังไงก็ไม่ใช่โปเกมอนปลาดาวอย่างเจ้าฮิโตเดมันหรือโปเกมอนหอยอย่างเชลเดอร์หรือพาลูลุแน่นอนครับเพราะเท่าที่เห็นมันน่าจะเป็นสัตว์จากในโลกจริงนี่แหละครับที่ไปติดอยู่ที่ถังใส่น้ำและเราขอแถมให้อีกนิดนึงครับโดยจะปิดท้ายกันที่เพลงของเนียสเมียวซองจะมีฉากที่เนียสกำลังดีดกีตาร์ร้องเพลงมองท้องฟ้าเราก็จะได้เห็นจุดสีเหลืองไม่ก็เขียวอ่อนๆอยู่ตามโพรงหญ้าซึ่งนั่นก็คือหิ่งห้อยจากในโลกความจริงไม่ใช่หิ่งห้อยในโลกโปเกมอนอย่างแน่นอนเพราะพวกหิ่งห้อยจากในโลกโปเกมอนอย่างเจ้าบารูบิสหรืออิลูมิสจะตัวใหญ่กว่าหิ่งห้อยจากโลกจริงและโผล่มาใน gen ที่ 3 อยู่หลังจากช่วงเพลงของเนียสเพราะฉะนั้นจุดแสงสีเหลืองไม่ก็เขียวอ่อนจึงไม่น่าจะเป็นโปเกมอนไปได้และขอย้ำอีกครั้งว่ายังมีข้อมูลในส่วนต่างๆที่ชี้ให้เราเห็นว่ามีสัตว์จากในโลกจริงปะปนอยู่รวมกับพวกโปเกมอนด้วยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากในเกมหรืออนิเมะเองก็ยังมีให้เราเห็นอีกเพียบแต่ในคลิปนี้แค่ยกตัวอย่างที่น่าสนใจมาเท่านั้นไม่ได้รวมทั้งหมดหรือถ้าใครนึกอะไรที่น่าสนใจออกก็พิมพ์บอกเราได้นะครับถ้ามีคนสนใจมากกว่านี้ก็อาจจะมีคลิป part ที่2โผล่มาก็เป็นได้และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ